สวัสดีครับทุกทุกคนครับต้องบอกว่าวันนี้นะเรามีโอกาสได้นัดคุยงานกันนะครับกับพี่ต้นพี่นครแล้วก็น้องแพนนะฮะ พอดีว่าเราอยากจะได้บรรยากาศในการคุยงานกันที่ดูมีความร่มรื่น มีต้นไม้ใบหญ้าเขียวๆอย่างเงี้ยฮะให้บรรยากาศที่ดูแบบชุ่มฉ่ำหน่อย เดี๋ยวจะเป็นที่ไหนจุดไหนอย่างไร เดี๋ยวติดตามไปด้วยกันนะครับ อ่าแล้วแล้วเราก็มาถึงนะครับในบรรยากาศที่เป็นแบบ Green Forest Forest จริงๆนะครับ ก็เป็นในจุดที่อยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูนเลยนะครับ ไม่ไกลนะโอ้โหบรรยากาศก็จะเป็นต้นจามจุรีช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่กำลังสลัดใบด้วยนะ แต่ก็วันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่แบบเย็นๆชุ่มฉ่ำนะครับ ก็น่าจะเหมาะสำหรับการมาพูดคุยนะมา brainstorming กันในวันนี้นะครับ โอ้วันนี้นะ มีร้านน่ารักน่ารักเยอะเลยนะฮะ และร้านที่เราจะมานั่งคุยกันในวันนี้นะครับ ก็คือร้าน Apollo Cafe and Yard นะครับ ครับวันนี้เรามาเราก็จะมาเจอเป็นบาริสต้าหนุ่มนะต้องบอกว่าธีมของร้านนี้เราจะเน้นหน้าตาเป็นหลักนะครับ ดังนั้นนะครับถ้าแบบหลายๆคนนะต้องการที่จะมาเจอบรรยากาศที่แบบ feel แบบ Green Forest Forest หน่อยนะแล้วก็เป็นบรรยากาศที่ไม่ได้ไกลจากนิคมอุตสาหกรรมมากนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งอยู่ในตัวเมืองลำพูนเองเนี่ยก็ไม่ได้ไกลเลยนะครับ ท่านก็สามารถที่จะมา ที่นี่ได้นะ เป็นคาเฟ่ที่ต้องบอกว่าดูมีความร่มรื่นมากนะครับ เหมาะที่จะ นั่งพูดคุยกันนั่งชิมกาแฟที่นี่นะครับ จริงๆผมมีโอกาสได้มาที่นี่ค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่มีโอกาสได้มาแบบมาแนะนำกันแบบจริงจังนะฮะลองดูบรรยากาศที่นี่ก็แบบโอเคนะครับ ดอกไม้นี่ก็จริงนะฮะ ดอกไม้จริงทุกอย่าง ดอกไม้นี่จริงทุกอย่างเลยนะนะครับ แล้วก็เป็นการจัดแบบ เอ่อเป็นจุดคาเฟ่ที่ดูแบบค่อนข้างที่จะลงตัวมากนะ เหมาะสำหรับหลาย ๆ คนที่ชอบแบบมุมถ่ายภาพนะฮะอ่าสาวๆ น้องๆ ที่ชอบในเรื่องของการถ่ายภาพเนี่ยก็ จุดนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจ แต่ช่วงเย็นๆนะครับทุกๆคนที่นี่ก็จะมีบรรยากาศแบบมีร้านนะครับที่นั่ง กินนะครับข้าวแล้วก็ดื่มนะครับ ด้วยเหมือนกันนะอ๋อบรรยากาศก็โอ้โหตอนเย็นนี้น่าจะมีไฟนะนะครับมีชิงช้านะครับสวยมากๆนะครับแล้วก็มีเป็นบรรยากาศแบบเป็นโต๊ะเป็นลานที่แบบ ดู feel ที่แบบ relax relax สบายๆนะครับโอ้โหบรรยากาศที่นี่ก็ถือว่าโอเคแต่ก็ยังมีโซนที่กำลังแบบปรับปรุงแล้วก็เพิ่มเติมไปอีกนะครับ โอ้จะมีทั้งหมาล่านะครับมีสเต็กนะครับโอ้มีแบบบาร์เครื่องดื่มนะครับสุดยอดเลยนะครับ โอ้โหเหมาะสำหรับแบบสายแบบต้องบอกว่ามาชิลๆกันหลังเลิกงานนะนะครับบรรยากาศตรงนี้นะ ครับเราก็มาเจอนะครับโอ้แบบพี่ๆนะครับน้องๆนะที่แบบมีโอกาสได้มาคุยกันนะครับตรงนี้น่าจะเป็นการครบกลุ่มแก๊ง F ฝอยใช่ไหม เอฟ โฟ ใช่ไหมโอ้สุดยอดเลยนะครับโอ้พี่ต้นนะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับความเป็นโอปรานะครับโอปรานะครับครับแล้วก็เป็นน้องแพนนะอ่าน้องแพนเมื่อวานเราได้เดินทางด้วยกันนะครับแล้วก็คุณนครนะโอ้โหต้องบอกว่าวันนี้นะครบครบทีมของเราเลยนะครับ โอ้วันนี้นะครับ ช่วงสายๆก็จะมีแสงแดดก็สวยมากเลยนะครับแสงแดดนะสาดส่องทะลุแบบต้นจามจุรีเข้ามานะโอ้โหเป็นมุมที่แบบ ดูแบบสว่างไสวแล้วก็โซนนี้เขาก็จะมีการปล่อยนะเป็น เป็นฝอยนะให้มีความชุ่มฉ่ำนะครับมีความชุ่มฉ่ำขึ้นมานะครับเราอยู่ใกล้ๆต้นไม้นะเขียวๆเย็นๆชุ่มฉ่ำก็ดูแบบทำให้ จิตใจของเรานะดูผ่อนคลายไปได้เยอะเลยนะครับครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโซนที่เป็นช่วงเย็นๆนะฮะ นะ บรรยากาศดีมากนะครับ ครับก็สรุปนะครับว่าถ้าใครนะที่อยู่ใกล้ๆในโซนของนิคมอุตสาหกรรมนะนะครับอยู่ในตัวเมืองลำพูนเชียงใหม่นะครับเราก็มีโอกาสได้แวะผ่านมานะครับในโซนนี้ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับอาจจะเป็นจุดที่นัดหมายพบกันหรือว่านั่งทานกาแฟนะครับอร่อยอร่อยแล้วตอนนี้ก็มีหมูกระทะนะที่จะมีในช่วงเย็นๆนะก็สามารถที่จะแวะเวียนมาได้นะครับเป็นบรรยากาศแบบ green forest forest นะครับเป็นแบบต้นไม้นะเขียวๆนะบรรยากาศที่ดูชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำก็แวะเวียนมาได้นะครับที่นิคมอุตสาหกรรมลำพูนนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน เป็น Apollo Coffee นะครับ and Yard นะโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับทุกคน